กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายกันเบิดกันสุคู่สุคน จะเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศก็ยินดีเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้กับบ่าวเก้ากับพาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชมทาง เพื่อนน้องเข็มพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ตอนนี้ก็ขึ้น โบกปูนก็ได้หลายเติบพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็ตอนนี้ก็เพิ่นก็น้องสลาเพิ่นก็กับบ่าวพรเพิ่นก็ ขึ้นใกล้สิแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ตอนนี้กำลังเริ่มปั้นพ่อแม่พี่น้องเนาะ เริ่มกำลังเริ่มปั้น ปูนหน้าซองพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ก็มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งมาชมกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าเฮ็ดถึงขั้นตอนใดแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าได้เฮ็ดได้ส่ำใดส่ำใดแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็มามาเฮ็ดงานแรกเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ทางเฮือนน้องเข็มกับพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เริ่มงานกันมื้อแรกๆเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย จากคลิปนี้ก็บ่าวเก้ากับฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเก้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะกันเบิดกันสุคู่สุคนแล้วก็เบิดกันสุหม่องสุบอนพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ไป่ะพ่อแม่พี่น้องไปไปเบิ่งไปชมกันเลยบ่เว้าหลายใหญ่ห้างตอนนี้ก็ได้เพิ่นกำลังเฮ็ดเวียกกำลังกุก กลุกกุกกั้วอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยบ่าวเก้าก็สิเว้ายังอาจสิยังบ่เก่งมือใหม่พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็ขอโทษขออภัย นำพี่น้องกันเบิดกันสุคู่สุคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ไปพ่อแม่พี่น้องไปไปเบิ่งไปชมกันเลย พุ่นแหละเพิ่นเฮ็ดเวียกทางพุ่น ตอนนี้ก็ได้ โอเคพี่น้องพูดละเพิ่นเฮ็ดเวียกกันอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยขับเรื่องผสมกันเลยเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้ก็พี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เด้ โอ้
เลยสบายดี
เด้อสบายดี เฮ็ดหยังเด้นี่ เพิ่นกำลังเฮ็ดกินอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะสิกินข้าวเที่ยงนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เลย
โอ้
นั่นนั่นสบายดีลูกสบายดีบ่าวเก้าไว้
สบายดีล่ะสบายดี
เพิ่นก็ตำคกหนึ่งต่างหากเพิ่นนั่น
โอ้ตามอีกคกหนึงต่างหากบ่เอ
กินซีมือตัวเอง
อ น้อยๆกับพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยู่ให้กินเองก็เป็นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ เออทางน้องสาวหล่าเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
เพิ่นกินบ่เผ็ดเพิ่นน่ะบ่าวเก้า
โอ้เพิ่นกินบ่เผ็ดบ่
โดย
อืมก็แม่นแหละเพิ่นยังน้อยกินบ่เผ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้
ทางว่าพรสั่งไปเพชรเนาะ
<laughs> ทางว่าพอดมาสั่งเผ็ดๆพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดด้วย
กินบ่เผ็ด
โดยทางเอื้อยเพิ่นกำลังเฮ็ดกินเที่ยงพี่น้องเนาะให้ทางทีมงานกิน กันเบิดกันสุขุสุคนพี่น้องเลยล่ะ ไปบัดนี้ก็บ่าวเก้าก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งประชมทางน้องสละว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกถึงขั้นตอนใดพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าแต่ขอตัวมาพี่ก่อนนะเด้อเด้อ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางว่าพรเพิ่นก็โอ้ ขึ้นได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ คักๆพี่น้อง ขึ้นได้ล่วงหลายๆแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมพี่พี่น้อง เต็มผาเลย เมื่อเช้านี้หาขึ้นน้อยเดียวพี่น้องบานนี้เต็มแผงใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ทางว่าพรเพิ่นกำลังเริ่มปั่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ อืม คักๆพี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มกำลังเนียบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะใกล้สิเข้า ที่เข้าทางแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นกำลังตกแต่งอยู่พี่น้องเนาะ สบายดีบ่พรสบายดี
สบายดีบ่เก้า
เด้ อ โอ้ทางน้องสลาเพิ่นก็ แต่งไปพร้อมเพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่งพร้อมทั้งลงฟองไปพร้อมเลยเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดในสูตรในสูตรเวียดเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นนี่ทางน้องสลานี่ <laughs> สบายดีน้องสลาเด้อ เออ
สูตรเวียดบ่
ทางน้องสลาก็บ่แพ้ภัยพี่น้องเนาะ กับบ่ต่างกันกับบ่าวพรพี่น้องเนาะ โดยเพิ่นก็ขึ้นเต็มแพงกันพี่น้องเนาะ นี่ทางน้องดาวเพิ่นก็ยืนลำเลียงสักวนโดยสบายดีน้องดาวสบายดี
ว่ามันในจุดกราฟลงฟองลงสอง เอาไปทางนั่นน่ะ
เฮ็ดได้บัดนี้ให้ทางน้องดาวเพิ่นอันนั้นไปบ่โอ้ทางอ้ายเพิ่นก็มาซอยพี่น้องเนาะ เลย โอ้ไปแล้วนั่นเหรอบ่เจ้านี่นะแค่นั้นเหรอบ่เออน้องสลานี่เนาะเพิ่นแคนเลยพี่น้องห้ามมาเลย
โอ้ยนึกว่าแกนหาหมอกบ่แห้งแล้วแล้วว่าอยู่ๆใช้
โดยโดยเพิ่นบ่ยอมลงเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นว่ายังบ่ยอมลงเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นกำลังลงฟองน้ำแล้วทางน้องสลาพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นทางเทิงเพิ่น นะ ทั้งลงฟองทั้งเฮ็ดย่อๆนำได้เด้เพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> แต่เพิ่นเฮ็ดอะไรแบบท่าทางคือแบบคล้ายๆว่าสิเต้นสารวัตรนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ฝีมือน้องสลามาเบิ่งกันรถพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม คักเลยพี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มเข้าที่เข้าทางกำลังเนียบทางน้องสลากอะพี่น้องเอ้ย เสื้อเพิ่นก็ใส่เสื้อเบอร์เก้าเบอร์เก้าสู้ชีวิตบ่นี่เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่แม่นแน่นี่เนาะน้องสลาเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นใส่เสื้อเลขเก้าประเจ้อนี่ว่าเบาเก้าสู้ชีวิตบ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้สองตัวตรวจตรวจพี่น้องเอ้ย โอ้คักคักคักพี่น้อง สีมือเพิ่น
โอ้เขินเลยบ่เก่าเลย
เขินได้ได้บัดนี้คอยจี้กล้องใช่เพราะว่าเขินเจ้านี่ โอ
ดีกองเดียว
้ ไผเด้อสิได้ไปเป็นลูกเขยน้องฉลาดพี่น้องเนาะ
เขินเลยบ่เก่าเลย
โอ้เพิ่นเฮ็ดเวียกคักอีหลีพี่น้องเอ้ย คักแท้คักว่าพี่น้องเอ้ยโอ้ปัดใส่ จวดจวดจวดเลยโพดโพดพี่น้องเอ้ยคักคักคักพี่น้องเอ้ย โอ้
นิ่งกริบบ่เก้า
โดย โอ้ทางหมอพรเพิ่นก็ใกล้สิแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ตบแต่งปาดหน้าตาดปาดอยู่พี่น้องเนาะ อืม ใกล้สิลงฟองน้ำแล้วบ่นี่บ่พร
ลงพื้นเลย
อ๋อสิลงพื้นแล้วบ่นี่นะโอ้จะสิลงมาพี่บ่โอ้มาขอหับให้ขอหับให้
ปีนั่นนี่แล้วปี
พี่น้องเอ้ย จะหับน้ำให้บ่พรก่อนพี่น้องโดยโดยให้แห้งก่อนเนาะ
โดย
พอดีพักกินข้าวเที่ยงเลยพุ่นละทางเอื้อยเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่พี่น้องเอ้ย พอลุกกุ๊กกั้วอยู่เพิ่นก็ได้ทางเอื้อยเพิ่นก็พี่น้องเอ้ย อืม มากันโลดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ตอนสำหรับเที่ยงๆแซ่บๆนำกันเลยพี่น้องเอ้ย กับเบาก้าวกับน้องเข็มน้ำแน่พี่น้องเนาะเบิดทางทีมงานทางครอบครัวพี่น้องเอ้ย อ่ะสบายดีน้องเข็มสบายดีเด้อ โอ้ทางบ่าวพรเพิ่นก็หามหลังลานออกมาพี่น้องเอ้ย ย้ำมาลายได้ตามเธอค่อยค่อยนั่งให้ได้จบเจ้ายั่วเอาได้บ่าวพรเด้อ <laughs> เด้อเด้อแม่นละ
อันนี้พูดเบิดเลยจังเนาะนะ
ทางบ่าวพรเพิ่นกำลังปาดอยู่พี่น้องเนาะ ทางเอื้อยฮู้ข่าวอยู่บ่เจ้าสิได้ข่าวดีบัดนี้นะ
ข่าวหยังเนาะบ่าวเก้า
เดี๋ยวเจ้าก็ฮู้เองอันทางเอื้อย
ยังบ่จัก
<laughs> ตอนนี้ก็สาบุญเพิ่นก็อยู่ข้างนอกพุ่นแหละตอนนี้ก็เดี๋ยวเจ้าก็ฮู้ข่าวเองดอก <laughs>
ยังบ่จักหยังได้บ่าวเก้ายังซื่อๆอยู่ได้
โดยกำลังเฮ็ดอยู่ให้กินอยู่เนาะ
เลย
เพิ่นบ่จักจังเลยพี่น้องเอ้ย
เลย
อ่ะเดี๋ยวถ้าเพิ่นเบิ่งเองแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเพิ่นก็เฮ็ดเองดอกเดี๋ยวก็ฮู้เองพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องเข็มนี่เพิ่นก็ได้เฮือนใหม่พี่น้องสิได้เฮือนใหม่แล้วก็สิแล้วเฮือนเพิ่นนี่ก็ยิ้มอยู่เปื่อยๆเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาหยอกน้องเพิ่นพี่น้องเนาะ โอ้ทางบ่าวพรเพิ่นก็ ปาดปูนอยู่พี่น้องเนาะ กาดกาดอยู่
ลงอีก ลงก็มันเปื้อนติด บอกให้พูดติดเด้อ
เอาข้อออก
มึงเอามาให้ผมติด
งอมาดู
คือปาดเอาในนี่ปาดในให้เฮ็ดหยังนี่บ่พร
มาเวลาเผา
เที่ยงเก่า
อ๋อให้เพียงกันเนาะ
โดยเสมอเลย
อ๋อให้เสมอให้หน้าเดียวกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย มัน
ถ้าบ่เพียงกันก็ขี้ได้แล้วเนาะบ่พรเนาะ
แม่นแล้ว
ถ้าลุบๆโนนๆก็บ่เป็นแล้วนี่นะ ต้องเสมอกันแบบเนียบเลยพี่น้องเนาะ ทางเทิงเพิ่นเพิ่นก็ปาดแล้วแล้วพี่น้องเนาะผู้ อ๋อ สีมือบ่พรมันธรรมดาพี่น้อง
เดี๋ยวมัน
แล้วก็เคยเห็นผลงานผลมาแล้วพี่น้องเนาะทางเพื่อนน้องไอเดียก็ได้ แบบเนียนจิ๊ดเลยพี่น้องนะ ขี้เกียจบึนขึ้นนี่ยันไหลลงตะตาดอีดอกขี้เกียจก็ได้พี่น้องเอ้ย
นี่คือเรื่องตลาดบ่
<laughs> แม่น สีมือบ่แม่นสีมือบ่พรมันธรรมดาได้อ้ายเอ้ย คักคักคักงามสีมือเพิ่น ไผเด้มาบาดนี้พี่น้องเนาะ ใส่หมวกกันนกกันนอกมาเลยพี่น้องสบายดีสบายดีสั่งแก้ว เพิ่นมาจอบงานพี่น้องว่าเพิ่นว่าสิว่าเด้อ ทีมงานอู้งานบ่เพิ่นว่าเพิ่นสิมาจอบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ <laughs> เพิ่นมาแบบให้ซุ่มให้เสียงเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นได้ว่าผู้สบายใช่แหละ
เข้าของหมอหมด
มาแล้ว ผมมาแถวธรรมดา
บ่ธรรมดาแล้วแหละหมอ
โอ้
อ๋อทาง
ล้างหมด
น้องสละเพิ่นปัดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
มันจกแล้วฮะ
อืม
ก็ถือว่าทีมงานทางทีมงานนี่เฮ็ดเร็วพี่น้องเนาะเฮ็ดไว คือว่ามีคนเป็นคนละทิศคนละทางพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ขึ้นมาเช้านี่ก็หาก็ขึ้นมาเช้านี่ก็ตอนเที่ยงกำลังสิกินข้าวเที่ยงนี่ก็พอดีเต็มเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือได้แผงบักใหญ่พ่อแม่พี่น้องเนาะทั้งสองแผง ทั้งแผงทั้งน้องของไสละครับบ่าวพรพี่น้องเนาะ เอ้ยทางน้องไสละเพิ่นลงพองน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย
อ้าว สั่งแก้วมากูได้นี่นะ เป็นได้คือไข่นะ
สองหมอเหรอ
เออ เออหมอไข่เลือดออก
ไผเนาะไข่สั่งแก้ว
ลูกสาว
อ๋อลูกสาวไข่เลือดออกพี่น้องเอ้ย เออ คือว่าหน้าฝนนี่ยุงลายมันหลายสั่งแก้วเอ้ย บ้านเฮายุงลายหลาย ข่าวว่าเฮือนหกเฮือนนี่บ่เป็นท่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องได้ทาง
หลาย
ทางบ่าวพรเพิ่นก็เก็บ ปูนที่หล่นลงมาพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่ได้ถิ้มเด้อปูนที่หล่นลงมาก็ต้องได้ใช้ได้อีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เมื่อไหร่ที่ไทย
เลย
ครับมัดแบตเนาะ มัน
พอดีตอนเที่ยงๆกินข้าวเที่ยงแล้วก็พอดีลงบาทบ่ายโมงพี่น้องเนาะก็พอดี ปั่นกันเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ยทางของบ่าวพรก็
ต้นต้นนี้มันแก้ออกบ่
โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะจากคลิปนี้บ่าวเก้าสิลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ
สองพันบ่ครับ
จากคลิปนี้บ่าวเก้ากับฝากพี่ฝากน้อง
บางก็พอ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเก้าแน่เด้อพี่น้องเนาะเพื่อบ่าวเก้าเฮ็ดคลิปต่อๆไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เสือหกสิบ
โดย
ตัวนี้ยี่สิบ
ก็คลิปนี้ก็ขอให้ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอให้เพิ่นร่ำๆรวยๆพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเหตุการณ์งานภารกิจสิ่งใดก็ขอแต่ให้เพิ่น ราบรื่นไปหน้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย จากคลิปนี้ก็ บ่าวเก้าขอขอบคุญขอบคุณทาง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย จากคลิปนี้บ่าวเก้าขอตัวลาไปก่อนพ่อแม่พี่น้องบ่สุดท้ายนี้บ่าวเก้าขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อบ่าวพร <laughs> เด้อ
โอ้ยสบายดีโอกาส